เชิญกินข้าวหน่อยนะเดี๋ยวจะตัดได้เวลา เชิญกินข้าวกันมื้อเช้า สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับพี่โชค channel ครับ มากินข้าวมื้อเช้ากันนะครับ กินข้าวมื้อเช้า ที่สวนยางกันนะครับ วันนี้ จะมาตัดหญ้ากัน เดี๋ยวมากินข้าวกันก่อน เดี๋ยวค่อยไปตัดหญ้ากัน ดูอาหารนะครับ ดูอาหารอร่อยอร่อยยามเช้า กับบรรยากาศของ ชีวิต ของคนสวนยาง แล้ววันนี้ฝนก็ตกมาด้วย อากาศกำลังดี แต่ไม่ดีอย่างเดียวคือจะฉีดยางไม่ได้ ฝนมันตกต้นมันเปียก ก็ต้องมาตัดหญ้าครับ ครับไปกินข้าวก่อนนะครับ อ่า อ่ะแล้ว เลย
มาเด้อมากินข้าวกับปลาแดกบองกับลาบหมู ตอนเช้าในสวนยาง อร่อยแซ่บนัว มื้อนี้กรีดยางบ่ได้ต้นเปียก เลยสิตัดหญ้าท่า หาเวลากรีดยาง ถ้ามีแดดจั่งสิกรีดต้นแห้งแล้วจั่งสิกรีด ถ้ากรีดตอนต้นเปียกนี่น้ำยางมันสิไหลอาบต้นมันสิบ่ลงลิ้นมันสิบ่ลงถ้วย มันสิเกิดความเสียหาย ก็เลยต้องใช้เวลาว่างตัดหญ้า
ไป พอกันนะ
โอ้มันหกโชค
หกเหรอไม่มีกล้วยเลยเหรอ แล้วขวดนั้นตัดเลย อืมเติมน้ำไปแล้ว เดี๋ยวจะมาลองดูครับกับตัวเนี้ยแหละที่ซื้อไว้เนี่ยเมื่อวานซื้อไว้เท่าไหร่นะ สองร้อยห้าสิบใช่ไหม เนี่ยเขาเรียกไปไหนอ่ะ เนี่ยแหละเขาเรียกว่าอะไรนะ
เปิดหรือยัง
เอ็น เอ็นพลาสติก จะทนไหมจะดีหรือเปล่ายังไม่รู้เลย ปั๊มเนี่ย
ปั๊มแล้วปั๊มแล้ว ปั๊มแล้ว เอาตัวนั้นลงแล้วเหรอ ตัวนี้ไม่เอาลงเลย จะเร่งทำไมล่ะ ยุงกัดมือเห็นไหมน่ะ
เร่งบึ้บบ้าบึ้บบ้าหน่อย
ทดสอบทดสอบ
จะดีหรือเปล่าไม่รู้ต้องลองดูก่อนว่าจะดีอย่างที่เขาโฆษณาไหม กับ เอ็น มันเป็นเอ็นพลาสติก แล้วมันจะมีตัวล็อกเรียบร้อย ก็เลยจะมาลองดู ว่าดีอย่างที่เขา โฆษณาหรือเปล่า กับคนตัดตัวนี้แหละครับ เจ้าของสวนเลย เดี๋ยวไปดูกันครับ
ตัดหญ้าแก่ไม่ได้
ต้องเร่งอีกหน่อยต้องเร่งเร่งให้บืดหน่อยเร่งเร่งหน่อย ต้องเร่งเครื่องอีกหน่อย
ทำไมตัดหญ้าแก่ไม่ได้
มันก็ตัดหญ้าแบบแบบนี้แหละ มันคือหญ้าระดับนี้ก็ดีอยู่นะ ดวงตัดเลาะให้หน่อยเลาะให้หน่อย
นะ
ตัดเลาะให้หน่อยเลาะหญ้าหน่อย
นะ ทดสอบหัวตัดไหม